สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้มาปะกันในบรรยากาศตอนแมลงครับ แดดบ่ค่อยฮ้อนละ หญ้านี่เอาไว้เผื่อตอนควายเกิดครับ น่าจะได้ปล่อยเล็มนี่แหละ ประมาณเดือนหน้าครับ มีควายรัดเจือกไปปุ้นตั๋วนึ่ง เลือกมีอยู่ครับ เลือกตั๋วใหญ่ เกาะขี้ข้างควายเนาะ เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันชอบเกาะควายตั๋วใหญ่นี่แหละ ไป เอาไป ควายนี่ยังปอไล่ฮู้เรื่องอยู่ ช่วงนี้ฝนลงมันครับ หญ้าเขียว ปอได้เล็มอยู่ ข่าวว่าเดือนหน้าฝนจะทิ้งช่วงครับ หญ้ามื้อนี้น่าจะตันใหญ่อยู่ แม่ บินหน่อยก่อน เดี๋ยว ปล่อยมันก่อน เดี๋ยว ควายแม่นี่ก็กิ๋นหญ้าดี ม่วนครับ จะตันหมู่มันละ จะตันหมู่รุ่นตี้อายุนักกว่ามันแหม ถือว่าใหญ่โว้ยครับ แม่นี่ก็สภาพเนื้อหนังก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ผิวหนังเริ่มมับเลย แต่เดี๋ยวมันจะเกิดลูกครับละ <laughs> มันก็เลยบ่ค่อยอ้วนเท่าใดครับ ประมาณเดือนตุลา ตุลา พฤศจิกา ก็จะเกิดลูกกั๋นครับ เลือกครบแล้ว มีวันนี้ครับ ฝนมันมาตกเตื้อ แต่ว่าก็ตก ตกหนักตวยแต่ว่า เลือกมันจั่งครบควายปู้นี่ละ นักขนาดเลยแต่ละวัน ป๋ายเล็บมีข้างนี้ครับ มันเหมือนเปิดอยู่ แต่ว่าดึงๆ ดูแล้วมันแน่นอยู่ เลยบ่ตัดออกเตื้อ รอหื้อมันใก้จะหลุดแหมหน้อยก่อน เลือกนี่ก็ล็อกให้นะ ครบสติควายไล่บ่ค่อยถึงครับ เดี๋ยว หยุด หยุดก่อน สภาพตั๋วมัน ตั๋วยังใหญ่นี่ ช่วงใก้เข้าหน้าฝนจะเป๋นเลือกนี่ซะส่วนใหญ่ครับ เลือกตั๋วน้อยๆ ลายๆ นี่บ่ค่อยมีละ ถ้าฝนบ่ทิ้งช่วงเดือนหน้านี่ก็จะ แถวนี้ก็จะเป๋นหญ้าเต็มพื้นที่เลย เฮ้ย ออกมาเร็ว ทำเป๋นกั๋วนะ ตี๋ก็แล้ว เฆี่ยนก็แล้ว บ่ฮู้เรื่อง ควายมันดีตรงตี้ว่ามันเข้าไปแค่ตั๋วสองตั๋ว ถ้าเป๋นงัวมันจะปากั๋นมุดเข้าไปหมดเลย ถ้าฝนลงแต๊ๆ แถวนี้มันจะเป๋นน้ำหมดเลยนะ มันจะบ่แห้งจี้ครับ ต้องขุดเหมืองขุดหยังดีๆ ต๋อนฝนมา หญ้านี่ก็เอาไว้เป๋นอาหารผึ้งครับ เพราะว่าล่อผึ้งมาตวย ล่อผึ้งหื้อมันเข้ามาอยู่ใก้ๆ สวน ถ้ามันมีแหล่งอาหารเดี๋ยวมันก็มาครับ ต๋อนนี้ก็วางรังล่อไว้ใก้ๆ สวนนี่แหละ ใก้ๆ กับแหล่งอาหารมัน ถุงทองปี๋นี้บ่ค่อยอ้วนเต้าใดครับ ก่อนจะเกิดลูก เลือกขบตั๋วปู้นี่ครับ เลือกหุมด้วยนะ เดี๋ยว ตั๋วอื่นมันยังบ่เกาะกั๋นนะ สลานี่มันบ่ไล่นะ มันขบตี้ไหนก็จะมีเลือดซึมออกมาเลย นี่ก็ไว้ล่อผึ้งครับ เป๋นอาหารผึ้ง ตั๋วนี้จะเป๋นคิวต่อไปสำหรับก๋านเกิดลูกครับ จิ๋มก็เริ่มบวมละ แต่นมมันจะยังบ่ใหญ่เลยนะ นมยังบ่ลงเตื้อ ใก้คลอดใก้เกิดปู้นละครับ นมถึงจะมา ช่วงนี้บ่ได้ค่อยลงน้ำบ่อป๋าครับ บ่ได้นอนน้ำเลิก เพราะว่าป๋าต๋าย ตอนนี้ซื้อปูนมาใส่แล้ว น้ำเริ่มใสมา เดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำ อากาศมันฮ้อนครับ วันไหนฝนบ่ตกอะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายยาหื้อสักวันนึ่ง ครับ ถ่ายยากั๋นทั้งหมดเลย ควายตั๋วไหนตี้ลวกๆ มันก็จะไล่เลือกอยู่นะ เลือกมากองก็จะดิ้นแข้งดิ้นขาอยู่ บางตั๋วมันบ่สนใจ๋ละ เลือกครบ ปล่อยเลือกครบเนี่ย ช่วงแมลงอากาศจะเย็นครับ มีลมพัดเย็นสบาย เออ อีกอะไล่ของกะ นกเอี้ยงก็บ่มานะ ตั๋วนี้ผสมกับป้อคุมฝูงในคอกนี่ เดี๋ยวรอดูครับ ลูกมันจะออกมาแนวไหน ตั๋วแม่ก็บ่ได้สูงใหญ่ครับ แต่ลำตั๋วยาวอยู่ <laughs> เลือกครบ เดี๋ยว น่ะ มันลวกครับ มันก็จะไล่ตวย เลือกก็จะบ่ได้กิ๋นเลือดมันละ แต่ถ้ามันบ่ไล่นี่โดนครับ 100 ตึง 100 เดี๋ยว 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 นี่มัน เดี๋ยวมัน ควายนี่มันอู้ฮู้เรื่องนะ เฮาบอกหื้อมันหนิม มันก็จะจุกหื้อเฮา ตี๋แมงหื้อครับ งัวนี่บางตั๋วครับ บางตั๋วก็บ่ค่อยหื้อตี๋ บ่ค่อยหื้อตบ ตั๋วนี้นี่ ถ้าตบแมงหื้อนี่โล่นหนีครับ <laughs> มันบ่เกย <laughs> จี้บ่ได้ แต่ตั๋วนี้นี่ น่าจะงามกว่าแม่อยู่ เพราะมันได้อยู่ดีกิ๋นดีเนาะ แข้งขางามครับ ปู๊น <laughs> ทำสักปี๋ 2 ปี๋ครับ มาผสมกับตั๋วปู๊น อันนี้เป๋นอนาคต <laughs> ควายอนาคต อันนี้ตั๋วลูกครับ อันตั๋วแม่ น่าจะบ่หนีกั๋นเต้าใด อาจจะสูงกว่าแม่อยู่ นิสัยก็ดีอยู่ ส่วนแม่หนุนนี่จะผอม <laughs> ผอมแต่ว่าหนังก็เป๋นมันเงาอยู่ หนังเลื่อม แต่ว่ามันจะทรงนี้นะครับ โอ้โห เลือกครบ ตันตั๋วเดียว มันบ่ไล่อะ เดี๋ยวมันจะคัดเจื้อข้าวเขี้ยวงูกับข้าวเจ้าครับ ข้าวหุง คัดเจื้อแล้วก็เอามาลงกล้าไว้ครับ เผื่อปี๋หน้าจะเยียะนา จะได้มีข้าวพันธุ์ไว้ นี่ครับ มันตัดแล้วโดนฝน แตกยอดไว ปู๊น เนเปีย ตัดบ่เคยตัดละ เพราะว่ามัวแต่ตัดตังลุ่มนี่ครับ ตังบนก็ยาวละ ไหนจะแป๋งเล็มบนนี่แหม ลูซี่ก็ออกอยู่ แต่ว่าบ่มีเวลาขึ้นไป ฝนตกมามันหญ้าตี้ไหนก็ป่งครับ ต้องกระจายกิ๋นเป๋นโม่งเป๋นโม่งไป แล้วก็เผื่อต๋อนช่วงตี้ฝนมันทิ้งช่วงตวย จะได้มีหญ้าเล็ม ตั้งแต่ซื้อควายปู้ตั๋วใหญ่นี้มาก็ก่ำลังผสมไปแค่ตั๋วเดียว ก็คือแม่เมาตั๋วใหญ่ปู๊นครับ ไก๋ๆ ปู๊น สองแม่นี่เดี๋ยวคาดว่าจะผสม น่าจะผสมภายในปี๋นี้เถิงต้นปี๋หน้า ราวๆ นั้นครับ อย่างเร็วก็น่าจะภายในปี๋นี้ครับ ปี๋หน้าก็จะได้หันลูกมันละ แต่แม่นี่หื้อลูกงาม ลูกอ้วนครับ ตั๋วจะบ่สูงใหญ่ แต่ว่าหื้อลูกงาม นี่ตั๋วแม่ นี่ตั๋วลูกหล้ามัน ตั๋วปู๊นเป๋นลูกก่อน สามตั๋วเรียงหน้ากระดานนี่ ตั๋วบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าอ้วน อ้วนดี มาละ เดี๋ยว นี่ ถ้ามันหื้อความร่วมมือ เฮาก็ตบหื้อมันได้ครับ ถ้าฆ่ามันก็จะหมดไปเป๋นชุดเป๋นชุดนะ ควายก็จะได้กิ๋นดีอยู่ ถ้ามันนักล่ำเนี่ย ควายบ่ค่อยกิ๋นเลย ดูจะเซาะหาโม่งขี้เปอะอย่างเดียว โตมบวกครับ โตมขี้เปอะใส่เกาะ กั๋นแมงคบ หน้าฝนนี่คงจะทำเนื้อทำตั๋วได้ขึ้นมาแหมน้อยนึ่ง เพราะว่ามันยังบ่เต็มเตื้อเนาะ เนื้อมันยังบ่เต็มเตื้อ คอก็ยังบ่เต็มเตื้อ มันเจอโรคครับ แล้วก็มันป่วยซ้ำซ้อนกั๋น แข้งหน้านี่ เล็บตี๋นผุ ลูกออกมาจะลึกอยู่นี่ เหลือครบ เดี๋ยว เดี๋ยว มันบ่ตันเกาะ เลี้ยงควายถ้ามีแปงเล็มหื้อมัน ปล่อยมาเจ๊ามาแลงครับ เบาแฮงได้นักขนาดเลย แล้วก็คอยตัดหญ้ามาเสริมเอา มีหญ้ามันเล็มมันก็บ่ไปไหนครับ เฮาก็ละมันได้ ถ้าล้อมไปถึงบ่อน้ำ หื้อมันลงน้ำแล้วก็เข้าคอกคนเดียวนี่ ยิ่งดีครับ ถ้าเป็นควายตี้บ่ได้มาจากหลายตี้นะ ถ้ามาจากหลายตี้นี่มันจะมีปัญหาครับ ขู่กัน ขวิดกัน ต้นไม้มันออกใบแล้วครับ มันก็จ้วยลดปัญหาอากาศฮ้อนไปได้นักอยู่ แล้วก็มันก็ดูดซับคาร์บอน พวกก๊าซของเสียจากนี่แหละครับ ก๋านเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละ ต้นไม้มันก็จะดูดซับคาร์บอนไว้ ก็จะลดปัญหาก๋านเกิดภาวะโลกร้อนได้อยู่ แต่ถ้าเฮาบ่มีต้นไม้ บ่มีอะหยังเลยนี่ มันเต้ากับไปส่งเสริมให้เกิดภาวะโลกร้อน มันไล่เหีย <laughs> กุ้มกาตบเลือกครับ แลงนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ปล่อยมันก่อน เดี๋ยว เอาละครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ก๋านเซาะเห็ดครับ เห็ดถอบครับ เป๋นช่วงฮอตฮิตครับ ปู๊น ตางบนดอยปู๊นครับ ไก๋ๆ ปู๊นครับ มีตึงคนบ้านนี้แล้วก็คนต่างบ้านครับ มาเซาะกั๋น ก็เป๋นอาหารต๋ามฤดูกาลครับ 1 ปี๋ก็มีหนึ่งครั้ง ปี๋นี้มันจะออกนักนะ คือสาเหตุของก๋านเผาป่า เวลาเผาป่านี่เห็ดถอบมันจะออกนัก แล้วก็มันเซาะง่ายอี้นะ มันว่าอั้นนะ เดี๋ยว แต่ผลเสียมันมีนักกว่านั้น เอาละครับ คลิปนี้ก็ไว้เต้าอี้ละ นี่ไล่ตบเลือกหื้อควายครับ มันจะได้กิ๋นสบายๆ หน่อย พอมันมุดเจือกเข้าไปในบ่ละ ไอ้นี่ก็ตั๋วเน็ตครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ